นับว่าเป็นคลิปไวรัลมากๆนะครับ เด็กอเมริกาคนหนึ่งครับที่โพสต์วิดีโอตัวเองใน อินสตาแกรม นะครับ บอกว่าถ้ามีผู้ติดตามถึง สองแสน คน จะยอมปฏิบัติตามคอมเมนต์ที่ได้รับไลค์มากที่สุดในคลิป และสิ่งที่มันเป็นกระแสและเป็นไวรัลนะครับในเมืองไทยนั่นก็คือ คอมเมนต์ที่ได้รับการไลค์มากที่สุด คือคอมเมนต์ที่บอกว่าให้เด็กคนนี้ไปฝึกมวยไทยที่ประเทศไทย ติดตามรายละเอียดได้ใน อี พี นี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Sport Comment นะครับ ใน อี พี นี้ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ มีการโพสต์ข่าวนะครับ ไวรัลในเมืองไทย นั่นก็คือคลิปของเด็กอเมริกานะครับ โดยต้นทางที่นำมาโพสต์นะครับ แอดมินได้นำข้อมูลในแฟนเพจ Drama Addict นะครับ เด็กอเมริกาคนหนึ่งที่โพสต์วิดีโอตัวเองผ่าน Instagram โดยเด็กชายคนนี้นะครับเป็นชาวอเมริกัน ได้โพสต์ให้สัญญาว่าถ้ามีผู้ติดตามถึง สองแสน คน ผมจะยอมปฏิบัติตามคอมเมนต์ที่ได้รับการไลค์มากที่สุดในคลิปนี้ จนกลายเป็นไวรัลมากๆนะครับ และมีเม้นต์หนึ่งนะครับที่ไม่ใช่เม้นต์ของชาวไทยนะครับ ที่เข้าไปเขียนบอกว่าอยากจะให้เด็กคนนี้นะครับ บินไปที่เมืองไทย และให้ไปฝึกซ้อมมวยไทยในค่ายเล็กๆ ในเมืองใดเมืองหนึ่งของประเทศไทย ฝึกฝนเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง หัดพูดภาษาไทยให้ได้ แล้วต้องทำตัวให้เป็นที่ยอมรับของคนไทย แล้วลองแข่งขันดู ชนะในการแข่งขัน หลังจากนั้นกลับไปยัง ยู เอส เอ เพื่อร่วม ยู เอฟ ซี รักษารูปร่าง รักษาหุ่นตัวเองให้ไร้พ่าย หลังจากนั้นพอเกษียณ พอมีคนมาสัมภาษณ์ ก็บอกไปเลยว่ามีคอมเมนต์นี้เป็นแรงบันดาลใจในการฝึกฝนมวยไทย ปรากฏว่าคอมเมนต์นี้นะครับ คนกดไลค์ถึง สองล้านห้าแสน คนครับ ซึ่งมีรายงานว่านี่คือคอมเมนต์ที่ได้รับไลค์รับใจนะครับ มากที่สุด และไอเด็กคนนี้แหละครับ ก็บอกว่าได้ได้ เดี๋ยวเก็บตังก่อน ซัมเมอร์นี้เดี๋ยวเดินทางไปเลย นี่ก็คือ soft power ของไทยนะครับ แสดงว่าเมืองไทยของเรานั้น เป็นเอกลักษณ์มีเสน่ห์ ใครๆก็รู้จักมวยไทยนะครับ มวยไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆ ชาวต่างชาติเดินทางมาไทยเพื่อเรียนมวยไทยก็เยอะ บางคนนะครับกลับไปเป็นนักกีฬา ยู เอฟ ซี ก็มี และเป็นนักกีฬา วันแชมเปี้ยนชิพก็มีเยอะมากๆ มันทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมของไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยของเรานะครับ โดยเฉพาะมวยไทยเนี่ยเป็น soft power ชั้นดีในบ้านเราเลย และปัจจุบันนะครับมีชาวต่างชาติมากมายแห่มาฝึกมวยไทย ในหลายๆยิมในเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตครับ ที่มีเยอะมากๆ แล้วกลับไปเป็นนักกีฬา ยู เอฟ ซี นะครับ หรือว่า วันแชมเปี้ยนชิพ หรือลีกต่างๆในต่างประเทศนะครับ พอนักกีฬาเหล่านี้แสดงฝีมือเป็นที่ประจักษ์และน่าประทับใจนะครับ คนก็ยิ่งแห่มาเรียนที่ประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับใครนะครับ อยากดู อินสตาแกรม นะครับ หรือว่าอยากจะไปติดตามน้อง ก็สามารถดูได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ อินสตาแกรม น้องไว้ให้ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับ และอาจจะมีคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ประเด็นนี้นะครับ มุมมองแรกครับกล่าวว่า ฉันเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะเดินทางไปซ้อมมวยไทย และแข่งขันมวยไทยที่ประเทศไทยมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ มีต่างชาติหลายคนที่เดินทางไปยังประเทศไทย เพื่อการฝึกซ้อมมวยไทย โดยเฉพาะ เห็นได้ว่านั่นเป็นแหล่งของการสร้างศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่น่าค้นหา มุมมองต่อมาครับ พูดถึงมวยไทยมีการเปรียบเทียบกับการต่อสู้ของประเทศอื่นๆมากมาย ไม่ว่าศิลปะการต่อสู้แบบไหนที่มาสู้กับมวยไทย ก็ห้ามให้เราใช้ศอกกันทั้งนั้น กลัวกันขนาดนั้นก็อย่ามาเปรียบเทียบเลย มุมมองต่อมานะครับ ต้องไปซ้อมกับครูแสนชัย นั่นคือตำนานอันอมตะอีกหนึ่งท่านของมวยไทย ภูมิใจกับตัวท่านและศิลปะมวยไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกแบบนี้ มุมมองต่อมานะครับ สอนเก่งสอนสนุก ถ้าฝรั่งไม่จริงจัง เขาคงไม่มาขนาดนี้ ครูแสนชัย แกสอนไปด้วยเล่นไปด้วย ให้ผ่อนคลาย และดูว่าจะต้องชี้จุดเด่นของแต่ละคนตรงไหน และเขาพัฒนาขึ้น ต่างชาติหลายคนนับถือแกมากๆ มุมมองต่อมานะครับ มวยไทยอาจจะไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด แต่มวยไทยจัดเป็นศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายที่สุด เพราะสามารถทำให้คู่ต่อสู้นั้นเสียชีวิตได้เลย มุมมองต่อมาครับ มันคือศิลปะการต่อสู้ของไทย ที่ไม่ว่าชาติไหนๆ เขาก็มีศิลปะการต่อสู้ประจำชาตินั้นๆ แต่โชคดีที่เมืองไทยของเราได้รับความนิยมมาก และได้รับการยอมรับของนานาชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ น่าภูมิใจมากที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ และรู้จักมวยไทยของเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่แหละคือของจริง มวยไทยนั้นคือศิลปะการต่อสู้ที่คนไทยนั้นภาคภูมิใจมากๆ มุมมองต่อมานะครับ แค่น้องบินมาที่เมืองไทย พูดไทยได้สี่คำ น้องก็เป็นที่ยอมรับของคนไทยแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ มาเรียนที่เมืองไทย ฝึกมวยไทย กินอาหารไทย ใช้ชีวิตอย่างคนไทย รับรองว่าพูดไทยได้ ได้เรียนวิชามวยไทย คนไทยก็ชื่นชมและยอมรับแล้ว มุมมองต่อมานะครับ นี่มันเป็น challenge ที่โหดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่แปลกใจที่ชาวต่างชาติจะรู้จักมวยไทยมากกว่ากุนขแมร์ มุมมองต่อมานะครับ เดี๋ยวพวกเขมรก็มาเคลมอีก คอมเมนต์ถัดมาครับ เขมรบอกให้ไปฝึกกุนขแมร์ มุมมองต่อมานะครับ มาเมืองไทยกลัวติดใจไม่อยากกลับอเมริกา มุมมองต่อมานะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยน่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อโปรโมทเมืองไทย และคอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขายังไม่รู้จักกุนขแมร์ของเรา มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ประเพณี ศิลปะการต่อสู้ การป้องกันตัวอย่างมวยไทย ที่โด่งดังไปทั่วโลก มุมมองต่อมานะครับ มวยไทยนั้นโด่งดังไปทั่วโลก ใครๆก็รู้จัก มุมมองต่อมานะครับ คนกดไลค์เม้นนี้ สองล้านหกแสนคน แสดงว่าพวกเขารู้จักมวยไทย นี่คงไม่ใช่ไลค์จากคนไทยทั้งหมดแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ กุนขแมร์ยินดีต้อนรับ กัมพูชาเป็นเมืองที่ปลอดภัยและมีวัฒนธรรมที่สวยงาม โอ้โห ออกมาเคลมทันทีทันใดเลยนะครับ สำหรับประเทศ สามนาฬิกา มุมมองต่อมานะครับ ดีนะที่เขาบอกว่ามาเรียนมวยไทยที่ประเทศไทย ถ้าบอกว่ามาเรียนมวยไทยที่ประเทศเขมรยุ่งเลย มุมมองต่อมานะครับ ถ้าเอาจริงต้องเรียนมวยไทย แต่ถ้าเอาฮาต้องไปเรียนกุนขแมร์ คอมเมนต์ถัดมาครับ แถวแถวสมุย ค่ายมวยอยู่ใกล้ๆ ฝรั่งมาเรียนที่ไทยเยอะมากๆ มุมมองต่อมานะครับ ต่างชาติชื่นชมและชอบวัฒนธรรมไทยมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ ฝรั่งให้ความสำคัญกับมวยไทยมาก แต่เด็กไทยของเรากลับไปเรียนเทควันโดซะงั้น มุมมองต่อมานะครับ ถ้ามวยไทยมันยากก็ลองไปเรียนกุนขแมร์นะหนู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์และข้อมูล และคลิปที่เป็นไวรัลนะครับในตอนนี้ ซึ่งคลิปของเด็กอเมริกาคนนี้นะครับ ก็โพสต์ไว้นานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาเป็นประเด็นเป็นไวรัลในเมืองไทยของเรานะครับ และเป็นที่พูดถึงมากๆครับ ที่บอกว่าถ้าผู้ติดตามเขาถึง สองแสน คน และมีเม้นต์ในคลิปนี้นะครับ ที่ได้รับใจมากที่สุดใน Instagram เขาจะทำตาม ซึ่งปัจจุบันนี้ผู้ติดตามเขาก็ สามแสน กว่าคนแล้วนะครับ และคอมเมนต์ที่ได้รับใจก็เยอะถึง สองล้านหกแสน คน ให้เห็นว่ามวยไทยของเรานะครับ เป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง soft power ของไทยเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์ และเรื่องราวดีๆใหม่ๆใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ